สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีคนดูผู้ชมทุกท่าน วันนี้มีโอกาสพอดีเป็กมาอยู่ที่ วัดป่าปากโดมและอุบลนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ตั้งใจมาหรอกทริปเนี่ยจริงๆอ่ะคือมาธุระแต่ว่า ไหนๆก็อยู่ใกล้แล้วก็เลยถือโอกาสมาสักการะนะครับ พญานาคประจำวันเกิดของเป็กก็คือ พญาธนมูลนาคราชนั่นเองวันนี้ก็ได้เดี๋ยวมาเที่ยวกัน ว่ามีอะไรกันบ้างตอนนี้เดี๋ยวเราสักการะกันก่อนเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเดินเที่ยวข้างใน ก็อย่างที่กล่าวเปิดคลิปกันไปข้างต้นเลยนะครับทุกคนพอดีว่าวันนี้เนี่ยเป็กได้มีโอกาสมาที่วัดป่าปากโดมนะครับโดยจริงๆเลยสารภาพว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาแต่พอดีว่ามาทำธุระนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีก็เลยถือโอกาสนะฮะเฮ้ย ไหนๆเรามาถึงแล้วเนาะก็อยากจะมีโอกาสมาสักการะพญานาคประจำวันเกิดของตัวเป็กเองนั่นก็คือพญาธนมูลนาคราชนั่นเองวันนี้ครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวแล้วก็มาดูความศักดิ์สิทธิ์นะครับบางทีใครมีอะไรเด็ดๆอาจจะสัมผัสอะไรได้ก็ได้นะอ๋อลืมบอกไปนะครับพอดีเป็กเนี่ยเกิดวันศุกร์นะครับแล้วก็พญานาคประจำผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยก็คือพญาธนมูลนาคราชนะครับสำหรับการเดินทางมาที่วัดป่าปากโดมครับก็ไม่ได้ยากเลยนะฮะมี ป้ายบอกตลอดทางนะครับแล้วก็ถนนหนทางที่เราใช้เดินเข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้ยากด้วยนะครับก็คือถนนทำมาดีแล้วหมดเลยนะครับมีป้ายมีอะไรบอกตลอดทางเลย ไหว้พระนาคปรกกันก่อนนะครับเหมือน บรรยากาศในวัดที่เข้ามาในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นวันที่ท้องฟ้าเปิดและก็แดดจ้าจริงแต่ว่าบรรยากาศข้างในอ่ะ ไม่ได้ร้อนไม่ได้อบอ้าวอะไรอย่างที่คิดเลยนะมันเย็นสบายมาก คงเป็นเพราะด้วยตัวพื้นที่ของวัดเนี่ยนะครับเขาอยู่ติดกับแม่น้ำมูลเลยดังนั้นเนี่ยมันก็เลยได้พัดไอเย็นๆของน้ำเนี่ยขึ้นมาในบริเวณวัดอยู่ตลอดเวลานั่นเองเพื่อนๆที่ได้มีโอกาสเข้ามาในวัดป่าปากโดมและจะมาสักการะพ่อปู่ธนมูลนาคราชแล้วไม่รู้ว่าเป็นองค์ไหนใช่ไหมครับให้เราดูองค์นี้เลยนี่องค์ใหญ่ๆสีเข้มๆดูดุดันนี่แหละครับคือพ่อปู่ธนมูลนาคราชและพญานาคอีกหนึ่งองค์ที่ตั้งอยู่ข้างๆพ่อปู่ธนมูลที่ดูสง่าสวยอีกหนึ่งองค์ในตรงนี้นะครับนั่นคือพญานาคคู่บารมีของพ่อปู่ธนมูลนาคราชก็คือพญานาคินีเจ้าย่าเกศปทุมครับตัวเพกเองก็ได้มีโอกาสมาเดินชมใกล้ๆเลยนะครับว่างานศิลป์ที่เขาปั้นขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมีความสวยสดงดงามมากคือเป๊กเองก็พอจะรู้นะครับว่าพระวรกายท่านเป็นสีขาวแล้วก็ป้องพระนาภีเนี่ยก็คือขาวทั้งตัวหมดเลยแต่พอมาดูเออจริงๆแล้วขาวแล้วก็ค่อยๆไล่เฟดขึ้นไปนะครับจนถึงครีบเนี่ยกลายเป็นสีออกชมพูม่วงๆนิดๆเหมือนกับเกสรของดอกบัวเลยครับถ้าให้ไปคิดเอาเองเนี่ยก็คงจะตีความหมายได้ว่าคำว่าเกศปทุมครับคำว่าปทุมเนี่ยแปลว่าดอกบัวนะทุกคน ที่เราก็ไหว้ นะครับพ่อปู่แม่ย่าแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราเดินลงไปดูข้างล่างกันเพื่อนๆอันนี้ เป็นพญาธนมูลนาคราชนะครับหรือเป็นวังนาคินเอ่อใครที่มีโอกาสมาอุบลเนาะมาอุบลก็ถ้าอยู่ใกล้นะครับมีโอกาสก็แวะมาสักการะได้เป็นวัดที่สวย มีพญานาคเยอะแล้วก็มีนี่ด้วย อบอบ มายังไง เดี๋ยว เราลงไปดูข้างล่างกันนะครับจริงๆก็มี ข้างล่างตรงนี้ด้วยเนาะ อ๋อก็มี ภาพวาดนะครับเป็น พ่อปู่กับ แม่ย่า สวยนะ อ่ะเป็นภาพวาดพ่อปู่ กับแม่ย่านั่นเอง เดินอยู่เมื่อกี้ข้างนอกมันจะร้อนๆเนาะพอเราเข้ามาข้างในก็ คือเย็นเลยแต่ตอนนี้คือ เราเดินอยู่ในถ้ำ แล้วเราก็กำลังมองหาทางที่จะออกไป ด้านนอกว่าอยู่ตรงไหนอุ้ย อ๋อถ้าเป็นตรงนี้คือลงไปได้โอ้ยมีตรงนี้ ดูดิ ฟิลเหมือน ทางลง ทางลงถ้ำบาดาลอะ พอเราลงไปใครเดินเข้ามาใช่ไหมแล้วเราเดินเข้ามาตรงเนี้ยเราก็จะเจอทางลงตรงนี้เถอะ โอ้เพื่อนๆเดี๋ยวพาลงไปดู กำลัง ค่อยๆพาเดินลงมา ตรงนี้ก็จะถึง แม่น้ำมูลเลยนะ เนี่ย ถึงแล้ว นะครับเราก็มาถึงแล้วแล้วก็ โอ้มีปลาเยอะเลย แล้วทำไมเขาไม่มาให้อาหารปลากันตรงนี้บ้างนะตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่แบบว่า น่าจะสวยอยู่นะแต่ก็เย็นๆหน่อยเข้ามาตรงนี้เป็น ถ้ำ วัดป่าปากโดมเดี๋ยวเราเดินไปหา ข้างนอกก่อนว่ามีอะไรยังไงบ้างโอ้ โหเยอะมาก คือตัวใหญ่มาก ปลาตะเพียน
นี่มาดูใกล้ๆเลย จะเอาเหรอให้เขาใกล้ๆมา
เยอะ เราไปให้ตรงทางลงเมืองบาดาลดีกว่า ตรงนี้เป็นทางลง เมืองบาดาล
ทางลงสู่ ทางทางเพื่อนขึ้นมา
อุ้ยนี่ก็มืดมองไม่เห็นนะอ้อม
เห็นนี่ยากตรงนี้หน่อยนึง อืม
มองไม่เห็น
อย่าไหลตุ้มลงไปนะ
ต้องไปดึงได้แหละเนาะปลาหลายปลาเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังดีๆมือถือกล้องกล้องหลุดลงไปเลย
ไหลตุ้มลงไปก็ลงเมืองบาดาลเลยนะ
เอากระดึงไว้ต้องปลา
กลับวังเลย
มันจีบ่ฮอดเดี๋ยวอันนี้สิเอาก้อน แต่ตัวนี้ไงนี่ คุมกันคนละทางละทาง
ขาดูเด้อ ผมอยู่ตรงนี้
แต่พอลงมาจริงๆเห็นนะ
พื้นคลองอะมันเป็นธรรมชาติ อยู่ริมคลองมีหญ้าอะไรเยอะแยะเนี่ยอืม นี่เป็นแบบนี้ เป็นธรรมชาติอะมีหญ้ามีอะไรเนี่ย แม่ก็ไป
ก็ต้องบอกเลยว่าความสง่างามของสถาปัตยกรรมที่ช่างศิลป์เนี่ยได้รังสรรค์ขึ้นมาเนี่ยสวยงามจริงๆนะครับ ทั้งองค์ของพ่อปู่ธนมูลนาคราช แล้วก็องค์ของ แม่ย่าเกศปทุม คือบอกเลยว่าโอ้งดงามหายเหนื่อย แล้วก็ใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ลง ไอ จี ลง Instagram นี่คือแบบ คุ้มค่าแน่นอน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และถ้าเพื่อนๆอยากไปเที่ยวด้วยกันอีกอย่าลืมกด subscribe นะครับ และเดี๋ยวเป็กจะพาไปเที่ยวที่อื่นอีกเยอะเลยนะสำหรับวันนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ